สวัสดีครับทุกคนอยู่ให้ไป xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาสักพักแล้วนะ เหงามาก โคตรเหงาเลยอยู่บ้านคนเดียว แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับ การอยู่บ้านคนเดียวมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ เพราะว่าผมก็ยังมีเกมให้เล่น มีงานให้ต้องทำ มีแมวให้เลี้ยง เหงาก็หยิบ PS5 มาเล่น หยิบ Nintendo มาเล่นบ้าง คือ ถ้าพูดจริงๆมันก็เหงาอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร วันนี้ เราจะมาหาอะไรทำกัน แต่ว่าตื่นมาเช้าเนี้ย สิ่งที่ผมอยากจะทำอย่างแรกเลยก็คือ กินข้าวครับ หิวข้าวแล้ว หาอะไรกินกัน ขอเช็ค Facebook แป๊บหนึ่ง เปิด Facebook มาเห็นแต่คนแต่งงาน ตั้งสถานะคบกัน ปีใหม่เขาดาวที่ไหนดีแค่ที่เลย เขาดาวคนเดียวไม่เป็นไง ต้องมีคนไปด้วยอ่ะ มือหนักมากใช่ไหม ต้องจับมือกันอ่ะ โอ้เซ็งว่ะมีแต่คนมีคู่ สั่งข้าวดีกว่า หิวไม่ไหวแล้ว กินอะไรดีอ่ะ มีอะไรกินบ้าง เมนูไหนที่มันเหมาะกับคนโสดบ้างมาดูดิ เมนูแรกนะครับ เมนูนี้ จากเชฟทีปังเคอร์ ชื่อเมนูว่าไก่ทิกก้ามาชาล่า จากประเทศอินเดีย เป็นไก่เบญจาย่างกับข้าวขมิ้น จัดเลย ส่งตรงจากอินเดีย กินอยู่ไทยใจไปอยู่อินเดียซะแล้ว เฮ้ย คือดูดีอ่ะ เฮ้ย คือแบบ คืออันนี้ผมไม่ได้ tie-in หนักนะ แต่แบบว่า คือมันน่ากินจริงๆอ่ะ คุณดูดิ คือแบบเหมือนเขาให้เครื่องมาครบมากอ่ะ เชื่อเขาทำได้ไงวะ กินแหละ ทำไมต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวนั่งหน้าโซฟาด้วย กินคนเดียวก็ได้
กินไปร้องไห้ไป กินข้าวทั้งน้ำตา
คือแบบ เขาใส่เครื่องเทศมาครบเลยอ่ะ นี่คืออาหารกล่องจริงเหรอวะ แต่อย่างว่า เชฟทีบังเกอร์เขาเป็นคนทำเองไง มันเลยออกมาอร่อยแบบนี้ อร่อย อร่อยโคตร กลิ่นเครื่องเทศโคตรชัด
ไม่มาวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง มา ชีวิต
มาดิก็มาดิครับ ยา มาดิมาดิมาดิ หิวแล้ววะ จะหาสั่งอะไรกินดีวะ อย่างนี้ต้องเชฟแคร์แล้ว แบบว่ากินง่ายๆ สไตล์เกมเมอร์แต่คุณภาพต้องดีนะ เดี๋ยวกินหน้าคอมเลยเขียนลุกไปไหนแล้ว ดีไหม วันนี้ เราจะอัญเชิญประทับร่างเจ๊ไฝลงบนกล่อง ผัดขี้เมาไก่ จัดเลย แกะกันเมนูเจ๊ไฝผัดขี้เมา เวฟ ระหว่างรอข้าวก็เล่นไปก่อน เห็นเขากินแล้วก็หิวแล้ววะ กินมั่งนี่วะ นี่คือ เมนู full series ผัดขี้เมา by เจ๊ไฝ สุดยอดเจ้าแม่สตรีทฟู้ดไทยแลนด์ ผมบอกเลยว่าในจังหวะนี้คุณจะหิว ผมไม่แคร์ แต่เชฟแคร์ครับ กิน ไหนดูซิผัดขี้เมา ทำไมเขาถึงเรียกว่าผัดขี้เมาอ่ะทุกคนอันนี้ผมสงสัยจริงๆนะแบบว่าคือเขาเมาแล้วก็มาผัดเจ๊ไฝคือยก200ดีกรีแล้วมาผัดให้เรากินนี่หรอ ไหนดูซิอันนี้เขาใช้เส้นอะไรอ่ะ มันเหมือนเส้นพาสต้าปะเป็นแบบ พาสต้าเกลียวอ่ะ เหมือนไปกินร้านเจ๊ไฝเลยอ่ะ ผมเคยไปกินร้านเจ๊ไฝมาก่อนเนาะ อารมณ์นี้เลย คือแบบอันนี้คือเจ๊ไฝยัดกล่องอ่ะ เหมือนแบบเจ๊ไฝมาผัดให้กินที่บ้าน easy สุดยอดมื้อเที่ยง เผ็ดกำลังดี ผักกำลังได้ กะเพรากำลังเด็ด เผ็ด อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย อร่อยจริง Very good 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 ทุกคนรู้ไหมครับ เชฟแคร์ที่ผมสั่งมาเนี่ย เราไม่ได้แค่ความอร่อยอย่างเดียวนะ นอกจากที่เขาจะจัดสรรเมนูที่อร่อยให้พวกเราจากเชฟชื่อดังแล้วเนี่ย พวกเรายังได้บุญด้วยนะทุกคน นั่นก็เพราะว่าเขามีโครงการเชฟแคร์นะครับ เริ่มต้นในปี 2563 นะครับ เป็นโครงการส่งมอบอาหารกลางวัน จากฝีมือเชฟระดับแถวหน้าของไทยแก่ทีมแพทย์ เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขในโรงพยาบาลและก็หน่วยงานต่างๆ ครับทุกคน ที่เขาให้บริการแก่สังคมในช่วงโควิด -19 เนี่ยแหละครับ แล้วก็ต่อยอดจัดตั้งมูลนิธิเชฟแคร์ด้วยนะครับ เป็นมูลนิธิที่ใช้อาหารเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมในระยะยาวต่อไปนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นด้านต่างๆ ได้แก่ 1. สนับสนุนการศึกษาพัฒนาการเรียนรู้ครับ แก่เยาวชนให้ได้รับโอกาสเป็นเชฟหรือผู้ประกอบการอาหารได้อย่างยั่งยืนครับ ดีมาก 2. ครับ ส่งเสริมวงการอาหารในประเทศไทยในการใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นครับ เป็นการช่วยสนับสนุนในระดับท้องถิ่นด้วย ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ และ 3 ครับ อนุรักษ์มรดกด้านวัฒนธรรมการกินอยู่และอาหารไทยนะครับ ผมว่าข้อนี้ก็ดีทำให้แบบพวกฝรั่งต่างชาติได้รู้จักเมนูไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งรายได้ที่นำมาสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิข้างต้นที่กล่าวมานะครับ ก็มาจากยอดขายหลังหักค่าใช้จ่ายของเมนูเชฟแคร์เนี่ยแหละครับ ในรูปแบบอาหารกล่องแช่เย็นพร้อมทานที่ 7-Eleven แล้วก็แบบแช่แข็งที่มีจำหน่ายที่โลตัสนั่นเองนะครับ กินด้วยอิ่มด้วยได้บุญด้วยสุดยอด โดยเชฟแคร์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพเพื่อสังคม มีคุณค่าทางอาหาร รสชาติอร่อยสร้างสรรค์จากเชฟชั้นนำครับ ด้วยวัตถุดิบพรีเมียม สะดวกซื้อง่าย ราคาไม่แพงเข้าถึงง่าย และคืนกำไรให้กับสังคมแบบ 100% ครับ ที่เราสั่งมาจากเซเว่นต้องกินให้หมดภายใน 7 วัน ไม่งั้นมันจะเสีย เพราะว่ามันจะมี 2 แบบ แบบที่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับเชฟแคร์อันนี้จะอยู่ได้ 7 วันใช่ปะเดี๋ยวเราเอาไปไมโครเวฟวางไว้ก่อน แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งสมมุติว่าบ้านจะน้ำท่วมอย่างเงี้ยอยากซื้อตุนไว้กินภายใน 7 วันไม่หมดใช่ปะก็จะมีแบบ freeze เหมือนกันนะครับ นี่ มีหมดเชฟดังๆ มีหมดเลย อยู่ได้ 9 เดือนซื้อได้ที่โลตัสนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ก็เอามาหมดนี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวจัดปาร์ตี้ กินมันคนเดียวนั่นแหละ ช่วงนี้กำลังเพิ่มน้ำหนักด้วยไง ซัดหมด พาไปกินดินเนอร์แล้วนะ กินเยอะกว่าเราอีกดูดิอ้วนแล้วเนี่ย กินดินเนอร์กันเนาะ ตื่น ตื่น กินข้าว นะ เขาคงยังไม่ตื่นอ่ะ โอเคดินเนอร์วันนี้ผมจัดปาร์ตี้ชุดใหญ่ใหญ่มากแบบใหญ่โตมโหฬารเต็มโต๊ะเลย3กล่อง เมนูแรก เป็ดผัดพริกแกงใต้ข้าวมันขิง น่าสนใจมากแต่เดี๋ยวค่อยชิม สปาเกตตี้เขียวหวานอกไก่โอ้สุดยอด โอ้ผมชอบเลยอกไก่ช่วงนี้กำลังฟิต เมนูที่3น้ำพริกอ่อง เป็นเนื้อจากอะไรนะเป็นเนื้อจากพืชเหรอเห็นเขาเขียนข้างกล่อง เป็นเนื้อสัตว์จากพืชเหมาะสำหรับสายมังสวิรัติมาพร้อมผักแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวกล้องเลยนะดูดิสุดยอด very good โอเคเดี๋ยวเราลองชิมเมนูแรกก่อน เป็ดนั่นแหละ กินแล้วแหลงตายได้ นะฮะ ร้อยจังหู ร้อยนัด เฮ้ยอันนี้ผ่านชิมเมนูที่2ก่อนกินนะครับกินเป็ดนะครับ เมนูที่2สปาเกตตี้เขียวหวาน ผมได้กลิ่นกะทิด้วยเขาทำมาดีมากจริงๆ พร้อมกับอกไก่ เนื้อนุ่ม ลองชิมดูนะครับ เนื้อนุ่มมาก เคี้ยวก่อนครับผม
A few moments later.
เมนูที่3น้ำพริกอ่อง พร้อมกับข้าวเหนียว เรากินพร้อมข้าวเหนียว ล้ำขนาด ล้ำขนาดเจ้า อร่อยนะ น้ำพริกอ่องนี้อร่อยนะ ถ้าให้เด็ดอ่ะ ต้องกินกับผักด้วย สุดยอด
ขายเนื้อจากพืชนิดนึง
คือ เป็นเนื้อจากพืชที่ คือมันอร่อยอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ากินผักอ่ะ แต่แบบเหมือนเนื้อจริงๆ ทำได้ไงวะ สุดยอด ลองกินดูนะครับ กินเยอะๆนะ อ้วนแล้วเนี่ยแย่งเรากินอ่ะ อยู่กันสองคนก็แย่งเรากินหมดเห็นไหมเราตัวผอมเพราะอะไรอ่ะเพราะเธอไงเห็นไหม กินอยู่คนเดียว หนึ่งวันของ xcrosz จบไปแล้วครับวันนี้ ก็นี่คือหนึ่งวันเหงาๆที่ เป็นวันเหงาๆของผู้ชายหนึ่งคน พอไม่ได้เล่นเกมมันก็ไม่มีอะไรทำอะครับผมก็แบบ อยากจะหาอะไรกินอร่อยๆแล้วพอไปเจอเมนูเชฟแคร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันกินง่ายก็เลยมาแนะนำให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับแบบแช่เย็นแช่แข็งไว้ก็ได้9 เดือนหรือจะแช่เย็นแบบกินภายใน7 วันมันก็ได้ครับและอร่อยทุกเมนูจริงๆคือเชื่อแล้วว่ามาจากเชฟชื่อดังจริงๆนะครับเหมือนเชิญเจ๊ไฝมาทำให้ที่บ้านเลย นะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับวันนี้เรามีของรางวัลจากเชฟแคร์มาแจกคนดูด้วยครับใครอยากได้นะดูรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปเลยครับผมทุกคนอย่าพลาดนะของดีๆมีไม่บ่อยนะ กดเข้าไปเลยใต้คลิป ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกเดี๋ยวติดตามครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม